บทที่หกพวกเขาทุกคนตะลึงโคสันยังคงยิ้มและดาวนี่มองออปติมัสไพรม์อย่างครุ่นคิดออปติมัสไพรม์ นี่คือชื่อของเขาเหรอโคสันยิ้มทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนสายลมฤดูใบไม้ผลิไร้ร่องรอยทำลายบรรยากาศที่น่าอึดอัดใจของความหลงใหลนี่คือชื่อที่ฉันตั้งให้เขามันแสดงถึงความยุติธรรมและความรับผิดชอบ ฉันหวังว่าเขาจะเป็นความหวังและความเชื่อในหัวใจของฉันที่จะไม่มีวันล้มเหลว ดาวนี่กล่าวว่าอาการเสียวซ่าในสมองของเขาเริ่มรุนแรงขึ้น ไฟในใจสว่างขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่เท่ากับความแรงในเวลาตื่น ดาวนี่พยายามระดมชิ้นส่วนของส่วนอื่นๆของออปติมัสไพรม์แต่หลังจากไฟผ่านไปสารทั้งหมดที่เขาสัมผัสบอกเขาอย่างชัดเจนว่าการใช้โลหะที่น่าสงสาระนี้บังคับออปติมัสไพรม์ที่สมบูรณ์จนติดอาวุธ ผลลัพธ์สุดท้ายก็พังเช่นเดียวกับการสูญเสียค่าเช่าเหล็กเส้นก็มีความเสี่ยงเพลิงไหม้ของดาวนี่ทำให้เขามีความเข้าใจอันลึกซึ้งและสัญชาตญาณอันน่าทึ่งสำหรับการผลิตและการดัดแปลงออปติมัสไพรม์ ทำให้เขาสามารถทำการเปลี่ยนแปลงในออปติมัสไพรม์ได้ในเวลาอันสั้นที่สุดนี่เป็นความสามารถที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่ทุกที่ที่พลังงานไฟถูกแช่โลหะทั้งหมดดูเหมือนจะโปร่งใส และเขาสามารถเข้าใจคุณลักษณะทั้งหมดของสิ่งนี้ในระดับสูงสุดและใช้มันแต่ปัจจุบันจำกัดเฉพาะออปติมัสไพรม์รถบรรทุกขนาดเล็กคันนี้ที่อยู่กับเขาทั้งวันทั้งคืนสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างราบรื่น ยังคงต้องทดลองหลักการเฉพาะต่อไปต่อสู้กับความเกลียดชังความสามารถนี้ได้เข้าสู่สายตาของผู้คนที่ห่วงใยแล้วผู้ต้องสงสัยเกิดใหม่ระดับสี่กลายพันธุ์ได้รับความสนใจนับไม่ถ้วน ไม่ต้องพูดถึงความสามารถอันน่าอัศจรรย์นี้เป็นการยากที่จะวิเคราะห์หลักการฉันไม่รู้ว่ามีกี่คนที่โลภและอยากรู้อยากเห็นและต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความสามารถนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะมีความหมายพิเศษกับคุณสะดวกไหมที่จะบอกฉันไม่มีอะไรจะพูดไม่ดีดาวนี่เดินไปตบตัวโลหะของออปติมัสไพรม์แล้วพูดช้าๆว่า ครอบครัวของเราที่มีลูกสามคนพึ่งพาเขาในการขนส่งสินค้า รับค่าขนส่งและรักษาชีวิตของครอบครัว ดาวนี่บอกเขาว่าชีวิตครอบครัวไม่ค่อยดี และพวกเขาไม่มีฝีมือในระดับที่ดีนัก เป็นการยากที่จะอาศัยอยู่ในนิวยอร์กซึ่งมีการบริโภคสูงมาก พวกเขาภูมิใจที่สามารถจ่ายเงินดาวน์สำหรับบ้านในนิวยอร์ก จากนั้นพวกเขาก็ประหยัดเงินและซื้อรถบรรทุกบัตรฉางันสตาร์เพื่อการขนส่ง เนื่องจากน้ำหนักที่น้อยทำให้ไม่สามารถขนส่งสินค้าได้มาก เราจึงสามารถสร้างรายได้ด้วยการขนส่งมากขึ้นเท่านั้น ชีวิตไม่ได้มั่งคั่งแต่ชัยชนะอยู่ที่ความอบอุ่นครอบครัวแข็งแรงปราศจากโรค และชีวิตก็เรียบง่ายและสงบสุขสิ่งที่น่ากังวลในทุกๆวันคือเงินสามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้นจากการขนส่งสินค้าและเงินออมที่มากขึ้นและการบำรุงรักษารถบรรทุกขนาดเล็กสำหรับฮีโร่ของครอบครัว ใช้น้ำมันเบนซินดีกว่า พ่อแม่ของฉันขับรถมินิแวนไปรอบๆทุกวันเมื่อดาวนี่ไม่ไปโรงเรียนเขาก็จะช่วยด้วยบางครั้งอาหารและที่พักก็อยู่ในรถมินิแวนรถบรรทุกเก่าทำงานหนัก และทนต่อสภาพอากาศนี้เป็นสมาชิกคนสำคัญของครอบครัวของพวกเขาและทุกคนก็รักเขาดาวนี่พูดยิ้มยิ้มแต่ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วดาวนี่กล่าวว่าเล็บของเขาเจาะลึกเข้าไปในเนื้อและเลือดคราบเลือดไหลออกมา เขาไม่เพียงพูดถึงประสบการณ์ในชีวิตนี้เท่านั้นแต่ยังพูดถึงประสบการณ์ในชีวิตก่อนหน้านี้ด้วยดังนั้นเขาจึงรู้สึกเจ็บปวดขุ่นเคืองและเกลียดชังว่าทำไมเขาถึงไร้ความสามารถฉันขอโทษแต่ได้โปรดเถอะ คุณและรถคันนี้มีความเชื่อเหมือนกันใช่ไหมโคสันโทรหาใครสักคนยื่นสูทสีดำให้เขาและบอกให้เขาสวมมันดาวนี่มองดูชุดสูทขนาดกำลังพอดีพวกเขาเตรียมชุดไว้ให้เขาโดยเฉพาะสีดำแสดงถึงความเคร่งขรึม แต่ก็เป็นความเศร้าโศกแบบเงียบๆการร้องไห้ต้องการความเงียบดาวนี่ถามเขาเกี่ยวกับที่อยู่ของฮักโคสันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบโดยคำนึงถึงคำศัพท์ของเขาพวกเขายังพยายามติดตามรอยเท้าของสัตว์ประหลาดด้วย แต่ฮักเคลื่อนที่เร็วมากจนไล่ตามเขาและทำมันหาย ฉันจะไม่ไปชำระบัญชีตอนนี้คุณกำลังซ่อนอะไรอยู่ฉันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฮักและฉันไม่ได้โง่ โคสันยิ้มอย่างมีความสุขมากขึ้นและนำทางภายในใจ คุณดาวนี่ฮักมีข้อมูลระดับสูงมากฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะเปิดเผยข้อมูลนี้ให้คนนอกทราบโปรดยกโทษให้ฉันด้วยตัวแทนของเราเก็บเป็นความลับโดยสัญชาตญาณดาวนี่เข้าใจความหมายที่เป็นไปได้ของโคสันในทันที และใบหน้าของเขาก็ไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆโดยคิดว่าเขาควรจะพูดถึงปัญหาประเภทนี้ในอนาคตเขาไม่มีความคิดที่จะเข้าร่วมหน่วยงานอย่างเป็นทางการในขณะนี้แต่เขาจะพิจารณาอย่างจริงจัง ดาวนี่ไม่อยากจะเชื่อคนในหน่วย เอส เอช ไอ แอล ดี อย่างน้อยตอนนี้ไม่มีใครรับประกันได้ว่าเขางี่เง่าพินแล้วส่งไปที่ประตูว่าแก๊งไฮดราคนบ้าจะปรุงเขาอย่างไรเช่นดาวนี่โนหนึ่งเปลี่ยนคนดาวนี่โน สองเปลี่ยนคนเป็นต้นแก่นแท้ของชีวิตคือการกลายพันธุ์ที่หายากในระดับสี่ พวกเขาไม่แยแสเมื่อพวกเขาโง่คุณดาวนี่หลายคนกำลังจ้องมองคุณอยู่คุณอันตรายแล้วโคสันไม่ยอมแพ้เขาต้องการเกลี้ยกล่อมเขาต่อไปเขามีรายงานการประเมินทางจิตวิทยาของทีมผู้เชี่ยวชาญชีว และแบบจำลองทางจิตวิทยาที่จัดตั้งขึ้นสำหรับดาวนี่นอกเหนือจากการติดต่อหลายครั้งในตอนนี้โคสันถามตัวเองว่าเขารู้จักดาวนี่มากขึ้นหรือไม่นี่เป็นการพูดคุยที่จริงจังคนคุยกัน สิ่งนี้กำลังจะถูกแทนที่โดยด็อกเตอร์แบนเนอร์ผู้ซึ่งจ้องมองเขาอย่างสงสัยมานานและกลายเป็นฮักดาวนี่เป็นคนตลกเล็กน้อยเขาชี้ขึ้นไปบนฟ้าแล้วพูดว่าฉันเชื่อว่าศาสตราจารย์ เอ็กซ์ จะไม่มีวันทิ้งฉันบางทีบทสนทนาและพฤติกรรมทั้งหมดของเราก็จ้องมาที่เขาเพราะกลัวว่าคุณจะต่อต้านฉันพูดตามตรง แม้ว่าคุณจะช่วยชีวิตฉันไว้แต่ฉันก็รู้สึกขอบคุณมากแต่ฉันชอบที่จะไว้วางใจศาสตราจารย์ เอ็กซ์ มากกว่าที่จะเชื่อในสถาบันทางการเช่นคุณดาวนี่กล่าวว่าโคสันยิ้มอย่างเขินอายตัวละครของ Professor X และความรักที่เขามีต่อผู้อื่นนั้นไม่มีความลับดาวนี่สัญญาว่าหากองค์กรของพวกเขาประสบปัญหาในอนาคตพวกเขาสามารถมาหาเขาได้และเขาจะตอบแทนน้ำใจนี้โคสันยิ้มอย่างมีความสุข และเขามีมุมมองที่สูงขึ้นเกี่ยวกับดาวนี่ในใจเมื่อรวมกับการประเมินของนักจิตวิทยาแล้วเขาก็มีความมั่นใจในตนเองมากขึ้นพระคุณของการช่วยชีวิตและความสง่างามของการเช็ดตูดใหญ่แค่ไหน จะสามารถชำระได้อย่างไร โคสันภูมิใจมากพวกเขาจับได้ว่ามนุษย์กลายพันธุ์นี้ครึ่งหนึ่งซึ่งตอนนี้ถูกสงสัยว่าเป็นระดับสามและระดับสี่ในสาระสำคัญดาวนี่ก็หัวเราะเหมือนกันไม่แน่ใจ มันไม่มีอยู่จริงหากคุณมีความเข้าใจเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับจักรวาลนี้คุณจะรู้ว่าเป้าของหน่วย เอส เอช ไอ แอล ดี ถูกปกคลุมไปด้วยโคลนอูรีดดิ้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อูคานชู ดอท คอม ไม่อยากแม้แต่จะกระโดดออกจากหล่มในอนาคตของจักรวาลนี้มีศัตรูที่ดุร้ายจำนวนนับไม่ถ้วนที่สัญจรไปมาบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวและการต่อสู้แบบดอกจัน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  นับไม่ถ้วนทำให้ฮีโร่เลือดไหลหลั่งน้ำตาสู่ท้องฟ้าและตัวแปรระดับภัยพิบัตินับไม่ถ้วน ถ้าดาวนี่ไม่สามารถพัฒนาความสามารถของเขา แม้จะฟื้นกำลังและไม่สามารถจุดไฟได้อีกครั้ง เขาก็จะเป็นระดับสี่ หลอกมาโดยตลอดและถือได้ว่าเป็นทหารชั้นยอดเท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่จะเป็นระดับสูง อาหารสัตว์ปืนใหญ่ ไม่ว่าจะตายและหายตัวไปหรือทักทายการต่อสู้นับไม่ถ้วน เผชิญกับความยากลำบากและฝ่าถนนกว้างที่ปกคลุมไปด้วยเลือด ตอบแทนน้ำใจนี้ไม่ยาก พวกเขาอยู่ที่ไหน ดาวนี่ถามเสียงสั่น ผู้คนสามารถรับรู้ถึงความตื่นตระหนกในหัวใจของดาวนี่ได้อย่างชัดเจน เขามีปีศาจอยู่ในใจเขากลัวที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่เป็นความจริง และถึงแม้จะปรารถนาว่านี่เป็นเพียงความฝันของนานเก้ และเขายังคงมีความสุขเมื่อตื่นขึ้นโคสันลดเสียงของเขาอย่างเหมาะสมและพูดเบาๆ ฉันยังคิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะอดทน เมื่อเทียบกับโลกที่โหดร้ายนี้คุณกลัวที่จะเผชิญหน้ากับพวกเขามากขึ้น ไม่ต้องกังวลฉันจัดเตรียมคนที่จะปฏิบัติต่อพ่อแม่ของคุณ ศพถูกใส่โลงศพและร่างกายของเขาได้รับการเก็บรักษาไว้อย่างดี ดาวนี่ขอบคุณเขาเบาๆและภายใต้คำแนะนำส่วนตัวของโคสัน มุ่งหน้าไปยังสุสานที่อยู่ใกล้เคียง มีมอเตอร์ไซค์ไหม ดาวนี่ถาม รถมอเตอร์ไซค์ ฉันพาเธอไปที่นั่นได้นะรู้ไหมรถของฉันไม่ค่อยไปรับคนอื่นฉันปฏิบัติต่อเธอเหมือนเป็นภรรยา ถ้าอย่างนั้นฉันขอขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยตัวเองดีกว่า ฉันจะขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยตัวเองและฝังมันด้วยตัวเอง ดาวนี่พูดเบาๆ ถ้าคุณยืนยัน โคลสันยักไหล่และพูดอย่างเฉยเมย เสียงหายไปและออปติมัสไพรม์ก็ประกอบขึ้นเป็นรถกระบะที่ขาดรุ่งริ่ง เงียบๆอยู่ที่นั่นในความงุนงงรอคอยอย่างอดทนเพื่อให้ผู้สร้างของเขากลับมา บทที่เจ็ดสามฟุตในสายลมฉันคือสไปเดอร์แมนซูเปอร์ฮีโร่ในนิวยอร์กซิตี้ฉันเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของชาวนิวยอร์กและเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้นทั่วโลกฉันช่วยเหลือผู้อื่น ฉันชอบต่อสู้กับโจรและโจรฉันชอบช่วยหญิงชราข้ามถนนฉันไม่เคยเสียหายไม่นานมานี้ฉันเข้าร่วมกลุ่มแลกเปลี่ยนทางวิชาการที่โรงเรียนจัดและเดินทางไปเพนซิลเวเนียในบริเวณใกล้เคียง เป็นผลให้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นในนิวยอร์กและเดลี่ฮอนก็ฉีดสเปรย์ใส่ฉันอย่างบ้าคลั่งโดยบอกว่าฉันเป็นคนขี้ขลาดและหนีไปโดยไม่มีการต่อสู้แม้ว่าฉันจะไร้เดียงสาก็ตามเจ้าของเดอะเดลี่ฮอนเป็นคนขี้เหนียว หักเงินเดือนฉันและพ่นยาให้ฉันเพื่อนบ้านที่ดีที่ชาวนิวยอร์กรู้จักสไปเดอร์แมนฉันชอบยืนบนตึกเอ็มไพร์สเตทและมองออกไปทั่วเมืองสถานที่แห่งนี้อยู่นอกเส้นทางหลักและลมหนาวก็เยือกเย็น ฉันคิดว่าที่นี่เป็นที่ที่พระเจ้าสงวนไว้เพื่อให้ฉันคิดเกี่ยวกับชีวิตสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สวยงามบริสุทธิ์เงียบสงบจนกระทั่งฉันได้พบกับไอ้สารเลวน่ารังเกียจเย่อหยิ่งหยาบคายและเขาเอาแต่ใจทุกอย่าง ฉันไม่เคยเห็นคนหน้าด้านแบบนี้มาก่อน เขาบอกฉันว่าฉันยังเด็กเกินไป ร้อนจังเลยร้อนจัง สไปเดอร์แมนหยิบฮอทดอกที่เขาเพิ่งซื้อมาด้วยมือเดียวและปีนขึ้นไปบนยอดตึกเอ็มไพร์สเตทอย่างรวดเร็ว เขาชอบที่นี่ ทุกครั้งที่เขาเดินทางเป็นสไปเดอร์แมน ไม่ว่าเขาจะตื่นเต้นหลงทางหรือลังเลเขาจะมาที่นี่และมองไปในระยะไกลอย่างเงียบๆและจิตใจของเขาจะสงบลงอย่างอัศจรรย์เสมอ นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขา ไม่กี่คนมาที่นี่เขาชอบเก็บสิ่งดีๆไว้ในที่ที่เขาสบายใจเหมือนสุนัขร้อนนี้ร้านข้างฮอนเดลินิวส์ขายฮอทดอกที่อร่อยที่สุดเป็นสถานที่ที่ราคาไม่แพงและเอาใจใส่ที่สุดในนิวยอร์กมันร้อนร้อนมาก ฮอทดอกถูกโยนจากมือซ้ายไปมือขวาแล้วกลับมาทางมือซ้ายสไปเดอร์แมนทบทวนหลักสูตรภาคบังคับประจำวันของเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกและสนุกกับมันทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นว่ามีคนพิเศษอยู่ที่ด้านหลังของอาคาร และเขาก็ตกตะลึงยกเว้นการมาเยี่ยมเยียนหรืองานทำความสะอาดที่โรงเรียนและเจ้าหน้าที่บางแห่งจัดขึ้นเป็นประจำ นับเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นคนเพียงคนเดียวมาที่นี่ เขาเกาหัวและเอนตัวเข้ามาช้าๆเขารู้สึกว่าควรเข้าไปทักทายและแบ่งปันประสบการณ์ที่ถูกท่วมท้นจากความสูง แสดงถึงความเป็นมิตรของพลเมืองดีสไปเดอร์แมน แต่ฉากที่ฉันเห็นทำให้เขากระจุย ฉันเห็นชายคนนี้ยืนอยู่บนขอบชานชาลาที่ด้านบนสุดของตึกในนิวยอร์ก ปลดเข็มขัดอย่างภาคภูมิแล้วปล่อยน้ำลงมา เสาน้ำแข็งแกร่งและทรงพลังและพุ่งไปข้างหน้าด้วยโมเมนตัมที่ไม่ย่อท้อ ข้ามโค้งที่สวยงามและตกลงสู่พื้น สี่ร้อย เมตร สไปเดอร์แมนเป็นบ้าอะไรบริสุทธิ์อะไรบริสุทธิ์อะไรสวยงามอืดทั้งหมดในเวลานี้พวกเขาทั้งหมดไปเฝ้าพระเจ้า ถ้าโลกมีสีก็ต้องเป็นสีเทาสไปเดอร์แมนโกรธจัด เกือบตื่นตะลึงกับความโกรธเขายังคิดที่จะเตะผู้ชายคนนี้ลงในนามของดินแดนบริสุทธิ์แห่งนี้ คุณคุณ คุณกล้าดียังไง สไปเดอร์แมนโกรธจนพูดไม่ออกดาวนี่หันศีรษะอย่างเฉยเมยและเห็นตุ๊ดในชุดรัดรูปสีแดงเขาเข้าใจในทันทีว่าคนคนนี้เป็นใครและรู้อยู่ในใจร่างกายที่ตึงกระชับค่อยๆผ่อนคลาย เขาคิดว่าเขาจะดึงถ้ำมองออกมาในความมืดเพื่อใช้ประโยชน์จากความไม่พร้อมของเขาที่จะทำให้เสียเปรียบนี่คือตึก เอ็มไพร์สเตท ตึก เอ็มไพร์สเตท ที่มีชื่อเสียงในนิวยอร์ก สัญลักษณ์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกของมหานครนิวยอร์กคุณกล้าดียังไง สไปเดอร์แมนชี้มาที่เขาอย่างสั่นเทา นี่คือความสิ้นหวังของความฝันที่พังทลาย ฉันรู้ว่านี่คือตึก เอ็มไพร์สเตท ดาวนี่ไร้ความรู้สึกมองขึ้นลงจากตุ๊ดเพ่งความสนใจไปที่ร่างผอมบางของสไปเดอร์แมน และในที่สุดก็ยิ้มอย่างภาคภูมิราวกับว่าเขารู้เรื่องนี้แล้ว แสดงท่าทางที่ดูถูกเหยียดหยาม ฉันไม่เคยเห็นใครใหญ่เท่าฉันเลย ให้ตายสิ สไปเดอร์แมนเฉื่อยเป็นบ้าเป็นบ้าและทรุดตัวลง เจ้าเจ้าเจ้า ไร้ยางอายอย่างยิ่ง ไม่มีใครสอนให้เจ้าไม่เป็นแบบนี้ อูเฟ่อันเดรอยู่ที่ไหน ดาวนี่กล่าวว่า ใครเป็นคนตัดสินว่าไม่ควรสะดวกในตึก เอ็มไพร์สเตท แต่ไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อน ไม่มีใครไม่เคยไร้ยางอายขนาดนี้มาก่อน ดาวนี่พูดอย่างเหยียดหยามเพราะพวกเขาไม่ใหญ่เท่าฉันพวกเขาจึงไม่กล้าเห็นผู้คน สไปเดอร์แมนเขย่าร่างของเขาและเกือบจะเป็นลมไปที่พื้น นั่นเป็นระเบิดสู่การทำลายตำนาน เขาไม่อยากเชื่อเลยว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขามีมลทินมากสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนที่หมิ่นประมาทยังคงทำด้วยความสบายใจอย่างแน่นอน กระแสน้ำไหลไปตามทิศทางลมและกระจัดกระจายไปที่พื้น ทำให้คนเดินถนนบางคนประหลาดใจบางคนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและสาปแช่ง พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้เป็นวันที่แดดจัดทำไมฝนตกการตำหนิโรสเป็นเรื่องพิเศษ คนเดินถนนสาปแช่งและรีบกลับบ้านเพื่อเอาร่ม ในเวลานี้โรสตัวสั่นอยู่ในห้องขังดาวนี่จัดเสื้อผ้าเหล่ตามองไปในระยะไกลว่ากันว่ายืนอยู่บนยอดตึกเอ็มไพร์สเตทในนิวยอร์กคุณจะเห็นอีกห้ารัฐในฐานะที่เป็นสัญลักษณ์ของนครนิวยอร์กและเทพีเสรีภาพ ตึกเอ็มไพร์สเตทจึงดูสูงโปร่งมองไปเห็นเมืองมองเห็นภูเขาเล็กๆและการออกแบบนั้นแข็งแกร่งและงดงาม มันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาสดชื่นและรู้สึกถึงโลกอย่างแท้จริงสไปเดอร์แมนสงบสติอารมณ์และตระหนักว่าคนตรงหน้าเขาผิดปกติ เขามาได้ยังไง ประตูสู่ชั้นดาดฟ้านี้ล็อกไว้อย่างชัดเจน ตราบใดที่คุณมองย้อนกลับไปถึงจะรู้ พี่ชายคุณขึ้นมาได้ยังไงมันสูงมากที่นี่แต่คุณเตี้ยมาก ฉันหมายความว่าคุณเตี้ยเกินไปเมื่อเทียบกับตึกนี้ แต่คุณเป็นคนแคระแม้ว่าคุณจะอายุประมาณแปดขวบสูงเมตรนายยังเป็นผู้ชายคนแคระอยู่เลย สไปเดอร์แมนกระโดดข้ามไปถามด้วยความสงสัย แล้วขึ้นมาได้ยังไง ฉันปีนขึ้นไป บังเอิญจังฉันก็ปีนขึ้นไปเหมือนกันดาวนี่บอกเขาอย่างจริงจังว่าตึกนี้สูงมาก และเขาสามารถขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนได้เพราะมีทางผ่านสูงมาก จากนั้นเขาก็เจาะจากช่องระบายอากาศและปีนขึ้นไปตามกำแพงครู่หนึ่ง การตอบสนองของสไปเดอร์แมนคือไร้สาระเป็นไปได้ไหมว่าบ้านของคุณเปิดตึก เอ็มไพร์สเตท และคุณบอกฉันว่าคุณปีนขึ้นจากกำแพงได้อย่างไร คุณจะไม่โดนแมงมุมกัดคุณจึงปีนกำแพงได้มีเรื่องไร้สาระมากมายคนนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนดีไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อเธอมันเหลือเชื่อจริงๆความสามารถในการพูดโกหกของคุณหนาเพียงครึ่งแก้มของเธอและเพียงพอที่จะกวาดล้างโลกฉันแค่ไม่เชื่อเธอ แมงมุมผู้ชายคุยโวถามดาวนี่มากหวังว่าจะได้คำอธิบายหรือเคาะเขาแล้วส่งตัวไปส่งตำรวจลงไปได้ยัง ดาวนี่ถามขึ้นทันทีแมงมุมตัวน้อยสับสนเล็กน้อยและตอบอย่างไม่รู้ตัวว่า แน่นอนมันง่าย ฉันปีนขึ้นไปได้และกระโดดลงไปได้ แน่นอนเธอไม่ได้บอกความจริงกับฉันเลย เธอหยาบคายเกินไป งั้นก็อุ้มฉันลงไปสิฉันเหนื่อย ดาวนี่โบกมืออย่างกล้าหาญร่างกายของเสือสั่น และด้านที่ครอบงำก็รั่วไหลออกมา สไปเดอร์แมนคร่ำครวญหมดพลังที่จะถุยออกมาและเขาไม่มีแรงแม้แต่จะเอาชนะผู้คน จะมีคนหน้าด้านเช่นนี้ในโลกได้อย่างไร ไม่ไกลจากตึก เอ็มไพร์สเตท โดรนขนาดเล็กบินว่องไวทำให้ทุกอย่างมองเห็นได้รอบด้าน ดาวนี่รู้เรื่องนี้แต่เช้าตรู่ เขาเริ่มคิดว่ามันเป็นเครื่องตรวจจับที่ปล่อยออกมาโดยองค์กรหรือสถาบันบางแห่งเพื่อทดสอบความเท็จของเขาและรวบรวมข่าวกรองเพื่อพยายามจับกุมหรือฆ่าเขาในคราวเดียว แต่เขาพบว่าเขาเดาผิดโดรนตัวนี้กำลังไล่ตามแมงมุมตัวน้อย แมงมุมตัวน้อยไปที่ไหนและที่ใดที่เครื่องบินบินไป มันหยิ่งทะนงและดูถูกเหยียดหยามอย่างยิ่งที่จะปกปิด ในระยะไกลที่สำนักงานใหญ่ของแคลเรียนเดลี่เจ้าของหนังสือพิมพ์เจมส์ดูวิดีโอที่ผ่านไปด้วยดวงตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส และเขาก็ตื่นเต้นและหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง แม้ว่าภาพจะเงียบแต่เขาได้สร้างบทสนทนาทั้งหมดขึ้นในใจโดยอัตโนมัติ นี่คือคุณสมบัติพื้นฐานที่สุดของนักสื่อสารมวลชน สไปเดอร์แมนไอ้เวรในที่สุดฉันก็ได้ด้ามจับขนาดใหญ่โดย แอล เอ โอ ที สุ ปาร์เกอร์ ปาร์เกอร์ ปีเตอร์ ปาร์เกอร์ ฉันมีอะไรจะจัดการให้นายทำคนเหรอดอกจัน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 ขาดงานอีกแล้วฉันต้องการหักเงินเดือนเขาเจมตะโกนลั่นด้วยการออกคำสั่งต่างๆอย่างเร่งรีบเจมบอสใหญ่ที่แน่วแน่และไม่พอใจทักทายผู้คนจำนวนมากออกคำสั่งและไม่ค่อยเขียนบทความเป็นการส่วนตัวเขาได้เตรียมหัวข้อไว้แล้วสไปเดอร์แมนช็อกชายฉี่กลางสายลม